ครับขอบคุณท่านประธานนะครับ อันดับแรกขอกราบขอบพระคุณ ท่าน กิติวสีนนท์นะครับ ที่ได้ เป็นตัวแทนของสภา แห่งนี้นะครับที่ได้ศึกษาและก็นำไปข้อสังเกตและข้อเสนอแนะข้อสังเกตอยู่10ข้อเนี่ยนะครับรวมทั้งข้อเสนอแนะ ซึ่งสำนักงานก็จะน้อมรับไป ปฏิบัติบางส่วนก็คงจะต้องก็น่าจะอยู่ใน รายงาน ในปี 65 ซึ่งจะเสนอให้ เสร็จโดยเร็วตามข้อสังเกตนะครับในข้อมันมีข้อหนึ่งที่ให้ทำงานโดยเร็ว อย่างสองก็ขอขอบคุณ ท่านสมาชิกและสภาแห่งนี้ในเรื่องสนับสนุนกิจการของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยเฉพาะเรื่อง การให้ความรู้เกี่ยวกับการปกครอง การให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ท่านทั้งได้ให้ชุดความรู้และผลักดันให้เรื่องนี้สำเร็จ ก็ถือโอกาสนี้ในการขอบพระคุณทาง สมาชิกวุฒิสภาและก็กรรมาธิการของ วุฒิสภา ส่วนผมขออนุญาตรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการ ให้ความรู้เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยนะครับพรุ่งนี้ก็ สำนักงานได้เสนอเรื่อง ไปที่ครม.ให้กำหนดเป็นวาระแห่งชาติซึ่งจะมีการประชุม คณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องนี้ในพรุ่งนี้นะครับถ้าผลออกมาอย่างที่เราคาดหวังไว้เรื่องที่ทางวุฒิได้ร่วมสนับสนุนและผลักดันกับกกต.คงจะเกิดผลทำให้ เป็นรากฐานในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและก็ ทำให้การเลือกตั้ง เป็นที่สุจริตและเที่ยงธรรมแบบได้อย่างยั่งยืนนะครับส่วนข้อสังเกตที่ท่านได้ กล่าวในสภาแห่งนี้ทางสำนักงานก็จะน้อมรับไปปฏิบัติ แล้วก็จะมานำมารายงานในรอบปีต่อไปครับผมครับขอกราบขอบพระคุณครับ